จะได้เคลียรอลเปอร์จ่จอปาริกรมุตุนิยมวิทยาพ่อโยคือฉันแต่นีแลละมุ่าฉมุยอะลอสตาปิลาตาวิถะกคืออลลอติแกนาตาหิตแม่ญนี้นี่ชั่นี้ิฮปานี้ฮิงาหาขดชิฮิขอกรมุตุนิยมวิทยาพ่อโยคือฉันแต่นแหละก็คึมีติผาถอลอสตาฟุฝึกกาลาตาวิยม nga คือไทยมีกอคลูมูหอมมุยลูพายุคจิกิก็เวช์ดดีอเมตูโจคืออลาเวทปาโตริยานิกางาคือไทยมีกอคอลูไลพอดอกามิงูอ่าฮาปาลิริมี g ูมิงูรินั m มิงูิธาลินิเวลคลูอ o n งาคือไทยมี่งเนาเตโตพอดกา อ่าเนี่ยเวทีแข่งแชร์ลอจิแมรี่แล้ว่าภาคอีสานพอกาลีไทมิงก์ก็จอเติดต่อมุ่อนี้ต่อพอกาไทมิงก์อเติดต่อพอกาเติการติดต่มื่อวันหยามาจากเกตัวเฮเจเลยอย่างนี้อ่าเวิทยาลัยโคลกาเคเตแลรัจะละฮาแพตโตรลาเวอเจอเตผัดถาต่อดาเลฟ่าพอก้เติป่าโอโมซาตากอพิลาตาเวงาคือไทมิงก์ก็โคลกาเป็นนี่ชื่องาจังหวัด

ฟาตาแตโกแล่เรียงาหุ้มมีพ่อจีจอป่าอ่ะติพาทอกะเรียงาหุ้มมีญาติสาตาปีลาไกเปอรวิโยเลียกวาวีอันเรยราหุยาติพาทอกะเรียจังหวัดจะไดิพาวคอนเทียรวลลโกกูให้เลฝาแม่จังหวัดเม่ฮอซอเจจี้ใหม่จีจ้ให้ลางภูล,ลางปลาพายาวน่านแพร่อุตรดิตจังหวัดตะสุโขทัยพิซนุโลก,กันแพชเพชรพิจิตรและจังหวัดเพชรบูร์พอขาไกเจเบืเ้องเลกา พระอีสานพ่อโลกจังหวัดเลยแล้วในจังหวัดน้องไายพ่อเจเบื้ออะไรไทยมีกอ่อ่ก็จะไดต่ออุทัยธานีกาญจนบุรีราบบุรีพอ่อจแม่เบื้องอะไรมีต่อพ่อจังหวัดนครนายกจันทบุรีจังหวัดตรานพ่อ,พอและไทยมีกอ่อห้องต่อจังหวัดชูพรและระน,นองพ,อพ่อกุเฮแและฝาตาเจเอะไรจะได้สอบคอลออตจะได้เผาคอ,อลืแลเตกาติตีมุยหลามาจากตัวโยเจมแล้วก็ยังยง hư thại miao na tiktok pho lo ga a ya ni le ye be hu a mo covid chao le ya ni ga hư thại miao na tiktok pho mu yi de ha bia hets perse be hu ta vi je hets perse be hu ta ve oti te phao kho lo mu yi la ma ja kai tu ve a na ta me le chao ga hư thại miao na tiktok pho ve ol lo ทูลาสาจังหวัดเมฮอซอจิแมรี่เมฮอซอกูให้ลายฝาแม่อาเมฮะกับมุยลาจ่าเลเมฮอซอพอการอยากก็ไลจากการชดิคือเกรย์ลาลาพักกรามากาจิแม่เรียกให้ผู้ขอวิกาลูยากลาลาเลสกาสเทเรียกการอยากก็ขั้วรู้ผู้เลต่อเวกรกามากาจิไลจักเรก็การอยากก็มีปะเวมีกุยยอดเเวทับปะโตการอยากก็ฉีและเรียชั่วป้าป้าการจาดอะ กอดากามาการ์เจไลกาลิ่ชรินคือโทรศัพท์กาตดามการ์เจอะมาตลียก็ว่าอามิเซเวเล่หมูขอมุยลูลานแลอามิเซเวทัปัตโเล่ไลพอก่ะอวิอญญาจ้าดามกาจ์ชกิเพทเชวิโยจิเมลีจังหวัดมิหฮอรซอพอกูให้เลฟาฮิจิเมมุยตีฮาเวียฮิตเเปอร์เซจอตาฮิเจเพื่ออะงี้คือจังหวัดที่ไมอ์ฮอคโลกา ฮิตเซปเสียคอนโช์เวจิเมียรเมฮ่าวิเอยากะมุยลาจ้าเวทปะตอเลอเพอแม่แจมเรียอเพอแม่แจมบ้านปางวงกวพอก่ะชอกะนีกาเรียอีกาลูเชวแล้วแมทาเลียอีกาลูเชวลเซววจิเมีเลชกกะนาเวกาติชกาพัจเยกะ เลยไล่ยหกะรูซเวจีเมลอัมที่คือซตาะได้พาคอยูแลทูล่าเลจะไล้คอมุ่ยขาดน้เปอร์เซนเด้หัวเวออลอทุลาเกสามก็เพื่อเลยจังหวัดีให้กะเจมมรี่หิชเปเซออกคอเทีเวอต้เลยลำพูลำปานจังหวัพะเยาจังหวัดน่านพ่อของกูแห่และฝาเจ้แมอีกะอยู่ดมาเก้าเจกะกอยาลาตุโยเจมเมรี่คยออีกะถูเวอาจาวที่ปอกกจเจจังหวัดน่านพ่อซาตาพอให้อยู่แลกกูแห่กูฝาเจแม่ จังหวัดแพร่เรียวตราดิจังหวัดตาสุโขทัยพิษณุโลกการแพท์เพชรพิจิตรและจังหวัดเพชรบูรพ่อค่ะไกเจเรยันเวียวเย้าคอโงมุยิติฮาวิเอา์ฮีสเปเซคเบหุตาลอจิมแม เรื่อยไปเรื่อยๆะคือถ้มีเกินภาพอิสานพ่อกัรสเปอร์เซ่ถ้มีเกิก็จะไดต่อขอเชเปอร์เซ่มุ่อเนี่ยต่อพ่อขอเชอเปอร์เซ่ถ้ามีเกิ้องต่อพ่ออเชเปอร์เซ่แต่เลยขอเชเปอร์เซ่และกุฏิพ่อกาบขอเชเปอร์เซ่แต่กาตาเวจจะล้วนีอย่างนี้เบาเยคอลจีจอปากรมตุนิยมิทยาพ่อกยคือฉันแต่กาตาเวอมุย่ชป้าป้าลูกมาจอตาเวออรอซาตาติพยมใครแต่ลมุ ยิ่ใช่มั้ยคะถ้าเปื้อລให้ต อาซาตาก็กาเกเวเลนิชิสึนตาเลนช็อกอนิเลียกอยานีตาเลอนะนิช็อกอนิฮิฮาปาเวอยาโอคโลงาคือไทมีกอนนะติดต่อพ่อมุยโรติดดีือลาตาวิเจมุยโรติดดีมือคือลาตาวิเจใครก็งาคือแทนเมียวนะติดต่อพ่อฮุลาเวนะจะดับเอตอนนี้ชิสึนตาเลนช็อกอนิเวอยาช็อกคโลงาคือไทนเมียวนะติดต่อและพายซาอันติดต่อพ่อหลวงมุยิลามาจากใคตุโยเจ เพือลกัเล like, ีย่นีฮ oh Le ีฮาปาต่เลาปาสตินก็ฮาปะเบียาวคลทอกะเล่งก็คือไทมีก์คองคาตปมุยยก็รูละเลลามากเิดตเหจแมออล้ก็มุยทตดีก็มือคือลาวิจิก็มาเลื่องแป้อแลไทมุยเหน่อนะแต่ต่อฮอพ่อเลยก็เจอแล้เร มัวราเชือดามาในอาวุไทยพ่อกอลวยตุโยเจอโลเะเดฮาปาปืนและฮาปะสกขาง่ยมุยจมาเหตุร่แม่เรียววียนเนรักวยติผักะสตารคาเดพอหายอยู่แม่รียลจลห้าเวอเจติผักกาลวิทยาทานี่คือกูแหกูฟากัตตาเกตุอโปอเลคโคชะกาอยากนี่เรียจิจอปากร่มจุนิยมวิทยาพ่อโยคือฉันนี่แตนี่แลออลอสตาปิละเกตัปืนวิอลออยู่เวลาแล้งคือรัหุยติผัตตะออลอสตา ิาจะเข็ปีลาวิโยอย่าก็จะได้คือซาตานาเชวิชาอติพาออบูติเลเหลียวชอบปะทาการักกาเตียละรีกดไลกดแชร์รักาเตียละเมฮเลติกาีลีลกับ